I know I would be nothing without you. So
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับผม คลิปนี้เราก็จะมาขุดเหมืองกันนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เจอเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแต่เรายังไม่มีที่ขุดเนอะไว้ทำทีหลัง โอเค หลังจากที่ผม เกิดตกลงไปแล้วเห็นไหมล่ะ ไม่รู้ทอชผมจะพอไหม โอเคสิ้นสุดพอดีแต่เรายังมีข้างล่างที่ยังไม่ได้สำรวจ โอเคอย่างแรกเรามาขุดถ่านก่อนเพราะผมใช้ถ่านในการ ทำท็อตไปค่อนข้าง น้อย เพราะสติ๊กมีแค่สี่เกือบตกแล้วเห็นไหมล่ะ เฮ้ยเกือบ แล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เราก็มาขุดต่อนะ เรามีหินพอหรือยัง น่าจะพอ เพราะฉะนั้นเราไปทำที่ขุดหินกันดีกว่าเพื่อที่จะขุดเหล็ก จริงๆผมรู้วิธีรักษาซอมบี้แล้วแต่ก็ไม่ทำอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เกลียด ก็ มา เนี่ย เราไม่ต้องทำท็อตจากสูตรคราฟก็ได้มันทำง่าย จริงๆทำมาแค่อันเดียวก็ได้ แล้วก็หิน สวย เราจะไปขุดเหล็กกัน ใครอะเหล็กเหล็กเหล็ก ได้เหล็กมาแล้วหนึ่งก้อน แค่เนี้ย เอาจริงดิ เอ้ย แค่เนี้ย แค่เนี้ยเองเหรอ น้อยเกิน น่าจะทำได้8 อัน ผมไม่อยากลงไปเลย แต่มันมีเหล็กอยู่อีกฟากนึงครับคุณผู้ชม มันมีบล็อกหินไหม โอเคเพราะฉะนั้น เราจะต้อง ต่อบล็อก ไป ตรง นั้น เสียว ถ้าตกลงไปคือตายไม่มีชุดเกราะ ถึงพอดี เราก็มาขุดเหล็กกันเลย นี่ <coughs> นี่แหละฮะสาเหตุที่เพลียๆ แล้วเราก็ขุดถ่านมาเพิ่มเติมนิดนึง ไม่ถ่านเยอะจัด ถ่านเยอะจัดจัด เป็นคนขี้งกด้วยเพราะฉะนั้นขุดมาก่อนละกัน เอ้ยก่อนนะ วันนี้แข่งแคสคอร์สปะ ฟายแล้วก็คุณผู้ชมฟรีไฟแล้ว แต่เหมือนตอน4 ทุ่มนี่หว่า โอเค งั้นตอน4 ทุ่มเจอกันนะครับ stream หรืออาจจะไม่ stream ก็ได้ โอเคผมน่าจะไม่อ่ะ ไม่อ่ะ ถ้าปิดเทอมมาทอทำได้อยู่ ปักผิดแต่ก็ปักไปเถอะ เพื่อความสว่าง แล้วก็เก็บทอชไว้ในกระเป๋าเราดี กว่า แล้วจะเปิดกล่องทำไม เป็นคนขี้เบื่อ ใช่คุณผู้ชม ผมเจอบางอย่าง ผมเจอหมีน้ำหมีขาวครับคุณผู้ชม เป็นไงล่ะผมเจอหมีขาว มันก็ไม่แปลกนะที่จะเจอ แต่มันก็มี ยากอยู่บ้างนะ เปิดประตูบ้านทิ้งไว้ละกัน ไม่ทำงี้เหรอ อ๋อทำงี้ทำงี้ โอเค เราก็เริ่มมาทำฝัง ซีดของผมหายไปไหนอะ เอ๊ะ อะไร อะไร อุ๊ยเขียนผิด โอเคบริเวณแถวนี้เราน่าจะปักท็อตสักหน่อยนะ เอมาเซอโนเกเร เพลงติเลคาเซ อีเซวันเลเพลงติเลคาเซ เพลงติเลคาเซ ติเลคาเซ ติเลคาเซ เพลงติเลคาเซ ติเลคา หมดอีกแล้วเหรอนี่ ทำอีกสัก8 อัน โอเควางถูกแล้ว หมดอีกแล้วครับเนี่ย เออ ซอมบี้ ซอมบี้ ตายซะ เอออีกตัวอีกตัว สองเอออีกตัวอีกเออเยอะจัง เยอ เกินเยอะเกิน โอ้ เฮ้ย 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 ใจเย็น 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 ใจเย็นพี่ ไม่ตายแล้ว เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยขวานดีกว่าแรงกว่า เยอะเกิน โอเคเรานอนกันดีกว่านะครับผมมันเยอะมาก แถวๆเนี้ย เอ๊ะ ผู้ชมสังเกต อ๋อ โมเดลมันเป็นโมชั่นเก่านี่หว่าโมชั่นเก่านี่หว่า โอเค เราก็มาเริ่มกันเลย แล้วก็รอให้ดินชุ่มชื้น ระหว่างนี้ เราไปเผาเหล็กกันดีกว่า เผาเหล็ก จริงๆเรามีปุ๋ยอยู่นะ ดินเริ่มชุ่มแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะวางซีด เราทำความเสร็จแล้ว หยิบมาเกินนะเนี่ย แล้วเราจะทำอะไรต่อไปดีล่ะ เอาเป็นอุปกรณ์เหล็กนี้ล่ะ ได้เหล็กมาละ3แท่งยังไม่พอ ตอนนี้เราไปดูว่าข้างบนจะมี monster กี่ตัว เฮ้ย skeleton เป็นอะไรที่ฆ่ายากมาก งั้นเราอย่าไปยุ่งกับมันซะ มันน่าจะดีกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มีขนมปังกินกันแล้ว โอเค ถึงแรกที่ต้องคราฟ ดาบเหล็ก แล้วก็ที่ตัดขนแกะเพราะในอนาคตเราจะทำ ไอ้นี่ โอเค เหล็กเราหมดเป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราจะต้องลงไปข้างล่างจริงๆและ ผมว่ามันเป็น อาจจะเคลียร์ทีเพราะเอาอุปกรณ์ บางชิ้นอย่างบางอย่างเพิ่มเติม ให้สองอย่าง เพราะฉะนั้น อย่างแรกเหล็ก เอาเท่าไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้น โอเค และ ก็ ถ่าน ก็เอาเหมือนเดิมมาแหละ ก็จะได้มีพอทำท็อตนะฮะ โอเคหมดโปรโมชั่นการเรียกของ Survival สิ แต่นี้เราไม่ได้ออกไปตัดไม้ด้วย ต้องทำไว้เยอะๆ โอเคครบ64แล้ว เพราะฉะนั้นเราไปลุยกันเลย อย่างแรกเราเริ่มจาก การก่อบล็อก ลงไปด้านล่าง หมด คือน่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว เราไม่มีบล็อก เพราะฉะนั้นขออนุญาตไปขุดเพิ่มเติมก่อนนะฮะ โอเค โอเคทีนี้เราก็มีบล็อกพอเป็นที่เรียบร้อยไม่ติดเองอีกแล้วอยู่เนี่ย โอเค ค่อยๆต่อลงไป ไปถึงแล้วอีกนิด เดียว อย่าไปสนใจ monster แม้ว่ามันจะเยอะแค่ไหนก็ตาม แต่มันก็ดูน้อยนะ แต่มันก็ยังเสียวอยู่ดีอ่ะ โอเค เราเจอไอ้นี่เป็นที่เรียบร้อย แต่เราก็ยังไม่เจอเหล็กนะครับคุณผู้ชม เห็นเศษเหล็กมานี่หว่า ผมวางน้ำผิดที่ไม่ใช่ผมปักท็อตผิด มันต้องปักอย่างนี้ เฮ้ยเราค้นพบลาวาไปที่เรียบร้อย แต่ก่อนอื่น ผมขออนุญาต ขึ้นไปทำถังน้ำก่อน จริงๆเรื่องแค่นี้ไม่ต้องอนุญาตก็ได้นะเนี่ย เจอลาวาแล้ว ทีนี้เราก็ต้องทำฟาร์มหิน เดี๋ยวในอนาคตเราจะต้องทำฟาร์มหินอัตโนมัตินะครับผม จำไว้ในอนาคตนะ โอเค ทางนี้ทางนี้ ถ้าว่าไป ทางนี้มันทางตันนี่หว่า ทางที่ผมขุดเอาไว้ ขี้เกียจรักษาซอมบี้เป็นเปลืองแอปเปิลทอง แอปเปิลทองก็ทำได้จากแอปเปิลถ้าเรามีทอง เราจะขึ้นมาทำอะไรนะ เราขึ้นมาทำถังน้ำเราขึ้นมาทำถังน้ำ แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวต้องคราฟชุดเกราะ โอเค เท้า เราก็มีชุด เกาะใส่เป็นไม่พอเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ชุดเกาะมันน้อยกว่าคำที่ผมพูด พูดผิด ไม่รู้เหมือนกัน โอเคเราก็ ไปตักลาวากันดีกว่านะฮะ โอเค ค่อยๆลงไป ค่อยๆ แล้วลืมปักท็อตด้วย ท็อตลงลาวาเลย ไม่ควรเอาท็อตมาเวลานี้เพราะเราจะปัก แบบนี้มันปักไม่ได้นี่หว่า มันไม่เต็มอ่ะมันตักไม่ได้ คือน้ำมันไม่เต็มบล็อกมันตักไม่ได้ครับคุณผู้ชม หน้าบ้านเราก็มีน้ำ นี่หว่า เริ่มเบลอ มีเสียงวันนี้เพลงติดลิขสิทธิ์ เป็นทางลากยาวอย่างนี้ผมต้องไป สำรวจสักหน่อย มันมีนี่มากมายเลยครับคุณผู้ชม เฮ้ย นะคะคุณผู้ชม เราก็ไปขุดเจ้าไอ้นั่นกันดีกว่านะครับเพราะเราจะต้องใช้เอนชา ในเวลาเราเอนชานอุปกรณ์นะครับผม น่าจะรู้อยู่แล้ว โอเค ได้มาอันนึง และภารกิจของเราต่อไปก็คือตักลาวา โอเคได้ลาวามันแล้วเอ้ยตก อย่าตกลาวาก็พอ ไม่งั้นของหาย โอ้ตกใจค้างคาวหมด คุณผู้ชมค้างคาวมันอันตรายไหมเนี่ย ผมไม่รู้ ผมไม่ออก เกี่ยวอะไรเนี่ย โอเค แล้วก็ขึ้นไปทางฟาร์มหินกันดีกว่านะฮะ มีบล็อกอะไรทนวะ เราไม่ได้นอนมากี่วันแล้วเนี่ย มีบล็อกอะไรทนลาวาบ้างเนี่ย หินก็น่าจะเป็นหินแล้วนะ เพราะฉะนั้น creeper ที่ผมขังไว้ตรงนี้มันอยู่ไหนอะ อะเดี๋ยว creeper เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ย creeper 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 โอเคยังงงอยู่ว่า creeper หายไปไหน มันต้องกว้างกว่านี้ เราก็มาทำตรงนี้สิ โอเคเราต้องการบล็อกหิน อันนี้มันก็เป็นหินปะ มันใช้ได้ไง นี่ลาวา นี่น้ำ ไม่รู้ทำถูกหรือเปล่า โอเคเราทำผิดพลาดครั้งใหญ่นะครับคุณผู้ชม เราทำผิดพลาดครั้งใหญ่ เฮ้ย creeper creeper จะระเบิดใส่ฟาร์มเรา จะระเบิดตรงนี้ ทำไมมันไม่สนใจเรามาสนใจแต่ฟาร์มเรา โโอ้มันมาเฉยเลย คลิปนี้ยาว 20 นาทีแล้วเหรอเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ นี่จะจบตอนที่ผมขุด ไอ้นี่เสร็จ ใช้ที่ขุดเหล็กขุดออกซิเดียนเนี่ยนะ เออ